กราบสวัสดีท่านผู้ชมค่ะ อยู่กับน้ำอ้อยวราภรณ์นะคะ เราชาวมิสเตอร์ฮิวมัสนะคะ วันนี้ก็จะมาขอแบ่งปันในเรื่องของการทำดินนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราอ่ะจะลองถูสองตัวนะคะ ในการที่จะวัดเนี่ยคือหนึ่งก็คือตัววัดดินทั่วไปเนี่ยแหละค่ะ เราจะซื้ออะไรมาก็แล้วแต่เนี่ย ทีนี้ค่าพวกนี้ค่ะมันมันไม่ถึงกับเป๊ะนะ แต่พอพอสังเขปให้เรารู้ว่าค่าในดินของเราเนี่ยค่ะราวประมาณเท่าไหร่บวกลบเนี่ยมันจะไม่ไม่เพี้ยนจากห้าละค่ะเราบวกลบห้านะแต่ทีเนี้ยด้วยความที่ดินในเขตภาคเหนือเราเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นดินด่างเพราะฉะนั้นเนี่ยบ้านน้ำอ้อยก็ด่างนะคะทีนี้อย่างหนึ่งนะคะเดี๋ยวน้ำอ้อยจะมาวัดให้ดูเดี๋ยวเชิญกล้องมาทางนี้นะคะดูซิว่าถ้าน้ำอ้อยวัดอันเนี้ยไอตัวเนี้ยตอนนั้นนะคะมันไม่ถึงไหนเลยมันไม่ยอมถึงไหนสักทีอ่ะเออแล้วเราก็ปรับค่าเขาทีนี้เรามาดูนะคะว่าน้ำอ้อยจะจุ่มเครื่องลงไปเนี่ยนะว่าค่า พี เอช ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่อ่ะ ปุ้ยดู เอากล้องเข้าไปใกล้เลยก็ได้เกือบเจ็ดเลย ล่อเกือบเจ็ดเลย ถ้าถามว่าเกือบเจ็ดเนี่ยสิ่งที่เราเราได้อ่ะก็คือ <laughs> มันก็จะได้แบบไม่ไม่ค่อยถึงไหนอันนี้น้ำอ้อยลองดูว่ามันบ้าใบแบบขนาดไหนนะคะแต่ทีเนี้ยปลูกพร้อมกันเลยต้นอื่นนี่ลูกไปแล้วแต่ว่าลูกเนี่ยมาแล้วพูดผิดแต่พอถึงเวลาไอ้ใบเนี่ยของเราเนี่ยมันมีแต่ใบแล้วใบไม่ถึงไหน พอน้ำอ้อยให้เด็กเอาตัวที่เป็นตัวสูตรใหม่ของเรานะคะก็คือร่วมกับบริษัท เอส ซี จี เนี่ยที่บริษัท เอส ซี จี ขอให้น้ำอ้อยเนี่ยมาช่วยนะภายใต้แบรนด์มิสเตอร์ฮิวมัสเราเนี่ย เอ่อเราเข้าไปเข้าแลบแล้วเนี่ยธาตุอาหารเราครบ ง่ายที่สุดก็คือใส่ไอตัวปุ๋ยตัวท้ายเข้าไปนะคะของบริษัท เอส ซี จี เพื่อที่จะแบบ ช่วยในเรื่องของการที่จะเอ่อเขาเรียกอะไรไม่ไม่ไม่นำเข้ามาจากต่างประเทศแหละเป็นวัตวัตเอ่อวัตถุดิบที่อยู่ในประเทศเรานะคะแล้วมาร่วมทีนี้เราก็เลยเอามาทดลองใส่มันขยับขึ้นมาค่ะเนี่ยก็ขยับขึ้นมาได้ลูกนะคะเนี่ยได้ลูก ได้ลูกขึ้นมาเพิ่งเพิ่งมานี่นะ วันนั้นเนี่ยคือมีแต่ใบเดิมของเขาอย่างเงี้ยมันไม่ถึงไหนเลยนะมันก็เลยลองไม่ต่อยไม่ไม่แตะไม่ต้องนะคะทีนี้ก็เลยให้เด็กลองใส่เลยนี่อย่างอย่างชุดนี้นะนี่นี่ใกล้กันนะคะอันนี้ค่าเกือบเจ็ดเรามาดูต้นนี้นี่ต้นนี้นะคะ ต้นนี้ ทีนี้ต้นเนี้ยออกลูกไปแล้ว ประมาณสักรุ่นหนึ่งละ ต่อไปเนี่ยเป็นรุ่นที่สองอันนี้คือออกลูกดีใบถือว่า balance นะคะก็คือแบบเป็นใบเดิมเขาเราเด็ดกิ่งมันมันไปอ่ะยอดมันเดินแล้วคือได้ผลแต่อันเนี้ยใบอย่างเดียวเลยพอเราพอเรามาดูปุ๊บเราลองใส่ไอตัวที่เป็นเอ่อเป็นสูตรเข้าไปนะคะปุ๋ยสูตรตัวท้ายอ่ะมันจะประมาณสักตีว่าเป็นสามห้าสี่ห้านะคะถ้าเกิดเทียบตัวปุ๋ยนะศูนย์ศูนย์สามห้าศูนย์ศูนย์สี่ห้า อ่ะเดี๋ยวมาดูตรงนี้นะคะทีนี้ไอตัวเนี้ยมอจะวัดให้ดูว่า ค่าของเขาอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ เครื่องแต่ละเครื่องก็จะไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่นะคะ อ่ะ นี่ นี่ก็โอ้โหนี่ก็เจ็ดเลย เจ็ดเลยแต่ว่าทีนี้ด้วยความที่ดินตรงเนี้ยค่ะที่เราทำอ่ะ เราใส่ขี้วัวไปเยอะนะทีนี้ลองดูนะคะฝั่งนี้อ่ะฝั่งนี้เกือบเจ็ดมันจะดูฝั่งนี้ดิ ยังไงกันแน่ บางทีซ้ายขวานี่ยังไม่เท่ากันเลย ถ้าเวลาเราใส่ปุ๋ยใส่อะไรเข้าไปนะคะ มันไม่ balance กันใส่มากใส่น้อย เอาขยุบจึ๊กมานะคะ ก็เกือบเจ็ดอยู่ดี ทีนี้ดูนะคะว่าไอเดียเกือบเจ็ดแล้ว แต่ว่ามันก็ไม่ไม่ถึงเจ็ดดี เพราะแสดงว่าคือเวลาเราใส่เนี่ย ตรงนี้เราไม่ต้องต้องต้องดันความเป็นกรดขึ้นมาอีกนิดนึง ทีนี้เรามาดูต้นนี้ก่อนนะคะเอาต้นนี้ ต้นเนี้ย ต้นเนี้ยเจริญเติบโตได้ดีมาก อันนี้น้องปุ้ยมาปลูกวันนั้นนะนะคะ ก็เออดินอะเราโกยอย่าลืมว่าตรงนี้เราโกยเอาหน้าดินมาใส่เนาะเราโกยเอาหน้าดินแถวเนี้ยมาใส่นะคะ พอโกยหน้าดินมาใส่ปุ๊บเนี่ย เราลงปลูกอ่ะลองดูนะคะ ว่าดินมีค่าเท่าไหร่ ถึงบอกว่าเราต้องทำดินก่อนนะคะ เวลาเราจะปลูกอะไรเนี่ย เราต้องทำดินก่อน เนี่ย พอกันเลยนะคะ ก็เกือบเจ็ดหรือไม่เป็นกรด แต่เดี๋ยวไว้ถ้ายังไงเดี๋ยวว่าจะเอาเอ่อตัวนั้นมาปรับให้ค่าดินมันดีขึ้นนะคะ อ่ะแล้วมาดูนี่อีก อันนี้ก็แบบเหมือนกันค่ะ ใบคือไม่ถึงไหนเลยอ่ะ อันนี้ลูกเพิ่งมาอ๋อนี่ปุ้ยนี่นี่
คืออวบ
อ๋ออันนี้เป็น บี อ๋อ อันนี้นี่เองที่เขาบอกว่า
โอ้นี่นี่นี่
เออ B บี ที เอ็ม นะคะ บี ที เอ็ม บี ที เอ็ม หก
หก
นี่ ลูกเขาจะเหลืองๆและละลายเพิ่งมา เพิ่งมาท่านผู้ชมเห็นไหมนี่เพิ่งมานะคะ เพิ่งจะมาแต่ทีนี้มาดูค่าดินก่อน ตรงนี้ดินแห้งเห็นไหมคะ ว่าคุยกับน้องปุ้ยแล้วบอกเดี๋ยวเราต่อสปริงเกอร์ใหม่ เพราะว่าบางทีเนี่ย อันเนี้ย อันเนี้ยคือเขาน้องมอคิดว่าเขาเกือบจะได้ค่ะ มันจะต้องไม่แฉะปุ้ย ชอบชื้นแต่ไม่ชอบแฉะ ไอตัวเนี้ยเดี๋ยวเราเราดูเราต้องให้น้ำแบบ แล้วช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่จะเข้าสู่ฤดูร้อนนะคะ เดี๋ยวม้อยลองวัดให้ดูนะ ว่าเท่าไหร่ปุ้ยเกือบเจ็ดพอกันเลยเนี่ยเห็นไหมคะวันนี้มันจะเกินด้วยนะเจ็ดกว่าแล้วไปเจ็ดกว่าแล้วปุ้ยไปเจ็ดกว่าแล้วดูนะคะ เห็นไหมจะเห็นได้ว่ามันจะตายมันก็ไม่ตาย มันจะพุ่งมันก็ไม่พุ่งนี่เจ็ดกว่าเลยล่อเข้าไปเกือบประมาณเจ็ดจุดจุดเจ็ดจุดหนึ่งนะคะ เนี่ย อันนี้คือดินส่วนใหญ่เราเป็นด่างนะอ่ะทีนี้มาดูอีกต้นนี้ ต้นนี้เจริญเติบโตได้ดีนะคะ เจริญเติบโตได้ดี แต่ก็ยังไม่ดีเท่าที่ควร เพราะการแตกช่อใหม่เนี่ย ยังถือว่าไม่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 ค่อยผ่านสำหรับน้องไว้ถ้าให้คะแนนก็ประมาณสักเจ็ดสิบอะนะคะ ทีนี้ที่สุดแล้วคือการทำดินนี่แหละนะดินถ้าดินมันดีอะมันก็ง่ายไปหมดเดี๋ยวเราลองวัดอันนี้ อ่าน้องปุ้ยมาดูใกล้ๆ อันนี้ก็หกอ๋อ ถึงว่า อ้าวนี่หกถอยนะคะหกหกพอดีเป๊ะที่จริงแล้วค่าที่เราต้องการก็คือประมาณ หกจุดห้า แต่มันก็อยู่ที่พืชนะ เพราะว่าอย่างกับยางพาราเนี่ยมันต้องกรดอ่อนๆกรดอ่อนๆแต่ก็ต้องมีตัวอื่นผสมนะเพราะของเรานี่คือหน้าร้อนเรารับประกันการเอ่อ อะไรอะกรีดน้ำยางได้อันนี้หมายความว่าพืชแต่ละชนิดดินไม่เหมือนกันนะคะมาดูต้นนี้สิต้นนี้นี่รู้สึกว่าปุ้ยให้น้ำแบบมันโอเคเลยเพราะว่าอันนี้จำได้ไหมว่า เวลาเราให้น้ำปุ๊บน้ำมันจะไหลมารวมกันอยู่ตรงนี้นะคะท่านผู้ชมเนี่ยไหลกันอยู่ตรงนี้เลย ลงตรงนี้เลยทีนี้มอยก็เลยให้น้องปุ้ยเขาโกบเอาหน้าดินนะคะมาทำโคกแล้วก็แล้วก็วางมันลงนะเราไม่ได้ขุดหลุมเด้อ อ่ะเดี๋ยวดูซิว่าตรงเนี้ยเท่าไหร่ ตัววัดดินนี่ตะกะเขาก็จะอยู่ที่ ประมาณ ประมาณระดับหนึ่งนี่นะคะวิ่งเห็นไหมเครื่องวิ่ง เนี่ย อันนี้รู้สึกโอเค อันนี้ หกจุดห้า แน่นอนดูแล้วถ้าทางเบรกอยู่ที่ หกจุดห้า เนี่ยเห็นไหมการส่งช่อการแตกยอดอ่ะมันจะดีมากนะคะ นี่อันนี้สุดยอดเลยนะ ก็ยังมีเม็ดเราอยู่นะคะอันนี้ก็คือให้น้องปุ้ยมาใส่ นี่ก็ยังมีเม็ดเพราะว่าอันนี้จะเป็นอินทรีย์วัตถุแต่ว่าถึงเวลาเดี๋ยวน้ำลดไปลดไปเขาแตกเพราะว่าของเราเน้นการ การแตกนะคะแตกกิ่งทีนี้มาดูนะคะ ว่าน้ำของเราเท่าไหร่ที่น้ำอ้อยวัดเมื่อกี้นะเราต้องวัดน้ำด้วยนะ น้ำที่เราใช้ลดในเนี้ยอันเนี้ยน้ำเนี่ยน้ำอ้อยใส่มาเรียบร้อยนะคะอ่ะอุ้ยมาดู เดี๋ยวมาดูนะคะท่านผู้ชมมาดูนี่ว่า อันเนี้ยน้ำอ้อยจะวัดน้ำเพราะว่าตตอนแรกที่น้ำอ้อยวัดเนี่ยมันได้ค่าอยู่ที่ประมาณเจ็ดนะคะเพราะว่าน้ำที่ใช้ลดเนี่ยเราก็ควรจะวัด อ่ะนี่นะคะน้ำอ้อยก็จะ กดเครื่องอันตัวนี้นะ มันจะวัดได้ทั้งน้ำแล้วก็ดินแต่มันจะแพงหน่อย ไม่ได้เป็นตัวพรีเซนเตอร์ยี่ห้อเขานะคะดูดิอ่ะ มาดู เนี่ย น้ำที่นี่ค่อนกลางค่อนค่อนไปทางก้อนไปทางด่างเพราะว่าที่น้ำอ้อยวัดเมื่อกี้มันได้เกือบเจ็ดเนี่ยประมาณเนี้ยหกหกกว่าเกือบเจ็ดก็ถือว่าเป็นเป็นกลางค่อนไปทางด่างนะคะค่อนไปทางด่างเพราะว่าไอตัวเนี้ยน้ำอ้อยเอ่อปรับค่าพอประมาณเพราะว่าเราอันเนี้ย แต่ว่ามันก็จึงถือว่าเป็นด่างอยู่เพราะฉะนั้นดินเป็นด่าง น้ำก็เป็นด่าง คิดดูว่าพืชจะถึงไหนคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องทำทำดินให้มันเป็นกลางให้ได้เพราะนั้นนี่เป็นแปลง ทดสอบของน้ำอ้อยนะแต่แปลงนี้บอกไว้ก่อนว่าณตอนนั้นนะเราให้เด็กอะค่ะเอาขี้วัวมาลงด้วยเอาลองเอาขี้วัวลงเอาใบก้ามปูมาลงนะคะแล้วก็ลองทำดินแบบเอ่อโดโลไมต์นะคะซีโอไลท์ฟอสเฟตคือทุกอย่างแหละที่ใส่ไปนะคะเป็นยิปซัมเป็นเอ่อขี้วัวคือใส่แบบไม่มีการคำนวณเลยคือใส่ให้มันเต็มที่ไปเลยอะแล้วกว่าจะปลูกได้เป็นปีสองปีอะคือมันช้ามากไม่ได้ปีกว่านะคะทีนี้ อันนี้น้ำอ้อยจะลองดูว่าสมมตินะคะอันนี้เราลดน้ำ เรากลัวมันจะไม่ได้มาตรฐานใช่ไหมว่าเฮ้ยเดี๋ยวเครื่องหลอกเราสมมติ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระดาษยูคาเนาะ ยูคาลิปซึ่งเดี๋ยวเราจะลองเอา น้ำเนี่ย ลดลงไป ในนี้นะคะ แล้วก็ดิน ทีนี้ เราดูก่อนว่าสมมตินะคะ อันนี้อันนี้มันจะมีสูตรตัวนี้ของน้ำอ้อยนะ แต่ว่าทีนี้น้ำอ้อยต้องให้เด็กไปตักก่อนค่ะเนี่ยนะสมมตินะ อันนี้เป็นสูตรที่เราผสมของตัว เอส ซี จี เข้าไปนะคะ นี่ค่ะมอยจะใส่อย่างเงี้ยอ่ะ ใส่อย่างเงี้ยง่ายๆเลย ดินบอกเลยนะว่าตรงนี้ก็ด่างนะนี่ก็ด่างจัด เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราดูว่า เราจะลองวัดค่ากระดาษยูคา น้ำเป็นด่าง ดินเป็นด่าง น้ำเป็นด่างนะคะ สรุปว่าน้ำเป็นด่างนะ เดี๋ยวมอยจะลองกระดาษยูคา น้ำเป็นด่าง ขอวัดอีกทีนะคะ อันนี้เราใส่ตัวที่เป็นผสมกับตัวสูตรของ เอส ซี จี เรา อ่า เห็นไหมคะ ค่าเปลี่ยนนะ ค่าเปลี่ยน ค่าเปลี่ยน นี่เห็นไหมคะ อย่างน้อยอ่ะเขาดึงมาได้ละ ถือว่าเขาดึงมาได้ ดึงมาได้ เนี่ยนะคะ ของเราเนี่ยจะเป็นตัวที่คือสามารถดึงได้ทันทีนะคะ แล้วพืชต้องกินได้ทันทีเลย ของเราเนี่ยถือว่าเราเราช่วงชิงจงความเร็ว จากเมื่อกี้เราวัดเกือบเจ็ด ตอนนี้พอเราใส่เข้าไปนะคะ เราลดไปเนี่ยเหลือเท่านี้ แต่ต้องมาดูอีกนะว่า ไอตัวที่เป็นของบริษัท เอส ซี จี ที่เราใส่เข้าไปเนี่ย เอ่อ ค่ามันค่ามันไม่ไม่มันไม่เหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวดูนะ พอเราวัดใหม่ๆ มันจะอย่างเงี้ยนะคะ แต่เราต้องไปดูที่พืช เพราะว่าบางทีเนี่ยอ่ะ คนเป็นอาหารเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวดูนะคะ ว่าสมมติว่าน้ำอ้อยใส่ไปแล้วเนี่ย แล้วเราก็มาคนดู อ่ะใส่แก้ว แล้วก็ อันนี้หมายความว่าค่าที่เราทดลงไปถือว่าน้ำมันไปเจือจางละ เราลดน้ำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยนะ เพราะดูว่าพืชจะกินอยู่ที่เท่าไหร่ เราไปทำอย่างนี้กับต้นทุเรียนไม่ได้นะคะ อันนี้ถ้าทำนี่แนะให้ทำข้างนอกใครที่จะปลูกทุเรียนนะ เพราะว่า เราทำเรื่องทุเรียนมาแปดปีนะคะ เราเป็นแชมป์ถือว่าเราเป็นแชมป์กล้าบอกได้เลยแชมป์ <laughs> เพราะว่าเราดึงค่า พี เอช ได้เร็ว ดึงค่า พี เอช ได้ทันที อ่านี่นะ อันนี้เราผสมกับตัวนี้ เดี๋ยวเราดูว่าน้ำเปลี่ยนไหม นี่น้ำก็ดึงลงมาเหมือนกันนะคะนี่เห็นไหม น้ำจากเมื่อกี้เราวัดเกือบเจ็ด ตอนนี้เป็นห้าจุดห้าก็ถือว่าโอเค แล้วเดี๋ยวเราต้องมาดูอีกพรุ่งนี้ เพราะเดี๋ยวว่าจะต้นนี้เป็นต้นทดลองเราเลย เพราะเราเรียกลูกมาได้ละ ตอนแรกอะ่ะ ก็คือขึ้นมาดูข้างบนนะคะ ทีแรกอะ่ะ มันมีแต่ใบเก่าเห็นไหมร่องรอยนี่คือใบเก่าหมดเลย มันไม่ถึงไหนเลย พอให้น้องปุ้ยใส่ไปปุ๊บใส่น้ำมันขยับมาเนี่ยอาทิตย์ ประมาณสักอาทิตย์เศษๆเนาะถึงไหม
ไม่ถึง ไม่ถึง
ไม่ถึงอาทิตย์เหรอเนี่ย
มัน ห้าหกวัน
ห้าหกวันมันส่งช่อขึ้นมา
ห้าวัน
ลูกมานะคะลูกมาละลูกเริ่มมาละเนี่ยเนี่ยลูกเริ่มมาละ แต่ทีเนี้ยมันยังไม่ได้คือของน้ำอ้อยไม่ได้เพราะว่าเราทำ เราทำให้กับพืชเศรษฐกิจแนวหน้าของประเทศเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเป็นโมเดลนะคะเราก็จะมีลูกค้าที่เป็นสวนฝรั่งเราด้วยแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็น เอ่ออินทรีย์นะคะทีนี้พวกนี้เราใส่ได้อ่ะเดี๋ยวน้ำอ้อยจะลองกระดาษยูคาดูนะคะ นี่นะ กระดาษยูคาลิปตัสก่อน เพื่อความชัวร์อันนี้ชัวร์ชัวร์สุดแต่เราต้องลองทุกตัวค่ะเพราะบางทีนี่คือแบบบางคนเขาก็ไม่มีอะ เนี่ยค่ะกระดาษจะเป็นอย่างนี้นะ นี่ เราก็จุ่มมันลงไป นี่คือพืชกินแล้ว ถือว่าพืชกิน ดูค่ามันอยู่ที่เท่าไหร่ นี่ค่ามันนี่แปดแล้วเนี่ย นี่นะคะนี่เห็นไหม อัศจรรย์แท้เราต้องการค่าอยู่ที่เท่านี้นะคะที่จริงแล้วเราต้องการค่าอยู่ที่ หกจุดห้า เนี่ย มันก็อยู่ในเขตนี้นะคะเนี่ย ประมาณนี้แถวละแวกนี้ แถวละแวกนี้พอถึงเวลาเนี่ยเราประเดี๋ยวถ้าเราให้น้ำไปเรามาดูอีกสามวันเรามาดูนะคะถ้าใคร ดูคลิปของน้ำอ้อยอย่าลืมกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ก่อนเลยเพราะว่าเอ่อน้ำอ้อยจะได้มารีวิวให้ดูนะคะว่าว่าเราทำอะไรบ้างเพราะว่าส่วนหนึ่งคือเราปรับ ค่า พี เอช ในดินเพื่อที่จะให้เหมาะสมกับทุกๆพืชที่เขากินเข้าไปแล้วเขาต้องแตกยอดแตกช่อให้เร็วที่สุดเพราะเราทำในภาคอุตสาหกรรมเราปลูกเพื่อเอาผลผลิตนะคะนี่ดูนี่นะคะนี่ ก็จะค่อนมาทางนี้นี่ ตีอยู่ประมาณสัก หกจุดห้า เพราะเข้าเขตสีม่วงแล้วมันก็เดี๋ยวต้องให้น้องปุ้ยมาดูให้มันลดน้ำทีนี้น้ำอ้อยจะต้องให้ดึงเอาความเป็นกรดให้เขาอะลากเขาลงให้ได้พอลากเขาลงปุ๊บเนี่ย พอถึงเวลาแล้วปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเราให้น้ำอีกสองสามวันนะคะบางทีคือมันจะนัวแต่ว่าน้ำเนี่ยมันถือว่าเร็วสุดแล้วเหมือนกับเรา สมมุติเราเราเพลีย เราเพลียเพลียมากจนเกิดอาการที่ต้องนอนเข้าโรงพยาบาลเลยคือการให้น้ำเกลือ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเอ่อที่ที่เป็นแบบเราเพลีย เรากินแบรนด์เดี๋ยวนี้จะมีเครื่องชูกำลังหลายอย่างเลยใช่ไหมแต่มันก็ต้องดูด้วยว่าอันไหนมีผลไม่เป็นผลกับอะไรบ้างนี่ อันเนี้ยน้ำนะแต่เมื่อกี้เราวัดเนี่ย ค่ามาอยู่ที่ห้าใช่ไหม มันไม่ใช่อ่ะพอเราวัดค่าของกระดาษเนี่ยมันอยู่นี่แต่เครื่องวัดอ่ะมันอ่านเป็น ห้าจุดห้า นะ อ่ะเดี๋ยวลองมาวัดอีกทีดิอ่ะดูที่มันบวกลบอยู่ที่เท่าไหร่ อืม โอ้โหร่วงลงเยอะเลย สี่จุดสี่เพี้ยนละเพี้ยนละท่านผู้ชมพอเพี้ยนละเนี่ยบางทีเราเราต้องมีเครื่องมือวัดหลายๆตัวนะคะถ้าจะวัดให้รู้อะแต่ที่แน่ๆคือเราไปดูที่ดินเลย อ่ะเนี่ยโอ้โห โดดลงต่ำขนาดนี้เลยปุ้ย เพราะนั้นใส่นิดเดียวนะคะถ้าตัวที่น้ำอ้อยบอกระบุว่าเราเพิ่มค่าของความเป็นปุ๋ยเข้าไปเนี่ย ท่านผู้ชมดูดิ แต่ค่าตรงนี้มันได้ไง เนี่ยอันนี้วัดน้ำกับวัดตัวด่วนนะตัวที่เป็นน้ำเลยนะชัวร์แต่ว่าพอเราไปวัดดินเห็นไหมคะบางทีเขาก็ต้องรอกระบวนการของเขานะอย่างน้อยมันก็ดึงมาเมื่อกี้มันเป็นเกือบเจ็ดอะเนี่ยน้ำอ้อยใส่แค่กำมือเดียวนะเนี่ย เนี่ยกำมือเดียวเราที่จริงเราต้องหว่านไปอย่างเงี้ยเพราะนั้นแปลงพวกนี้เป็นแปลงทดลองของเรานะคะเพราะฉะนั้นถ้าให้ดีอะนะคะเราก็จะต้องมีทุกตัวของเราอย่างเงี้ยอย่างม้อยก็จะมี อย่างเงี้ยค่ะถ้าเราทำได้นะเพราะเราจะได้รู้ว่าเออ อาการของพืชเราเนี่ยเป็นยังไงนะ อ่ะวันนี้น้ำอ้อยก็จะมาแบ่งปันนะภายใต้แบรนด์มิสเตอร์ฮิวมัสเราเพียงเท่านี้ก่อนเพราะว่าไอ้ที่เราทำเนี่ยก็คือให้ดูว่าเอ่อดินแต่ละจุดเนี่ยแค่ห่างกันเนี่ย แค่เมตรเดียวเนี่ยยังไม่ถึงเลยนะ มันไม่มีค่าไม่เท่ากันสักสักจุดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงที่เราทำอะค่ะน้ำอ้อยแนะว่า เวลาเราทำอะเราพูนโคกเลยถ้าบางไหนที่แบบมันต้องการการระบายน้ำเราพูนโคกไว้ เราพูนโคกเสร็จเราปรับที่โคกพอถึงเวลาเนี่ยไอ้ปลายต้นเนี่ยมันอยู่ตรงไหนเนี่ยแสดงว่ารากไปถึงตรงนั้นแล้วเราก็ค่อยปรุงดินลงไปนะคะเนี่ยปรุงดินลงไป ปรุงดินลงไปในรอบเนี่ยแล้วก็ทำแบบอาหารโดยรอบโคนมันอย่างเงี้ยค่ะเนี่ย เนี่ย และอันเนี้ยน้ำอ้อยถือว่าเป็นระบบที่ดีเพราะเราเข้ามาเนี่ยเราเย็นมากเลยนะ แล้วช่วงเนี้ยมันจะเป็นช่วงของเหตุการณ์เอนิโยแล้วลากเข้ามาลานิยา ช่วงรอยต่อตรงเนี้ยมันจะเกิดพายุนะคะพายุจะโหมกระหน่ำเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย ในเรื่องของการป้องกันพืชของเราเนี่ยเราต้องดูนะคะอันเนี้ยอันเนี้ยไอตัวนี้เดี๋ยวมาดูนี่นะคะเนี่ยตัวนี้เราได้มะเดื่อฝรั่งกินทุกวันเลย นี่ถ้าเราดูแลดินดีนะเนี่ย เราก็ได้มาอีกละเนี่ย เก็บแทบทุกวันเลยถ้าวันเว้นวันสามวันสามวันก็ได้สามลูกอ่ะมันเก็บกินทุกวันอ่ะ เพราะนั้นนี่คือแบบเป็นพืชที่แบบอยู่ในบ้านเราเดี๋ยวนี่ก็จะให้น้องปุ้ยหน่วงมาอีกตรงนู้นนะคะเห็นไหม พอใบเขาไม่ได้รับแสงไม่เท่ากันอ่ะ
เริ่มขึ้นละ
มันจะทำให้อีกด้านหนึ่งอ่ะมันจะเกิดพิกลพิการเพราะว่าเขาไม่ได้รับอาหารนะเพราะฉะนั้นวันนี้น้ำอ้อยก็จะกราบลาไปเพียงเท่านี้ละค่ะในการแบ่งปันนะนี่นี่แถมอีกต้นหนึ่งมาตายซะแล้วเนี่ยเห็นไหมวันนั้นว่าจะเอาขึ้นแล้วยังไม่ตายเนี่ยปุ้ยนี่นู่นน่ะ
ยังยัง
นี่ใบอยู่นู่นน่ะ
นี่ไง
เดี๋ยวเราวัดดูหน่อยมา ต้นนี้รู้สึกว่า ดูดูดิ เท่าไหร่ทำไมมันถึงตาย ดิน น้ำมากกว่าน้ำไม่ได้แล้วก็ตรงนี้นี่นี่หกจุดห้าคุณผู้ชม แต่ว่ารากเขาน่าจะมีปัญหาเยอะอยู่
ต้นนี้เรารู้สึกเราจะย้ายมาไม่ใช่เหรอ
อืม ย้ายมาบ่อย นี่หกจุดห้ามันได้ แต่ว่าทำไมมันไม่ขยับ มันต้องมาดูอะแต่เราไม่อยากย้ายมันแล้วนี่
มันไม่ตายนี่ไงต้น
ปุ้ยน้ำไม่มีแห้งเก๊กเลย แห้ง น้ำไม่ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ค่าดินได้ไหมมันมันยังว่าไม่ได้นะ เพราะว่าความชื้นในดินไม่มี วัดค่ามันก็จะเพี้ยนได้ค่ะเนี่ย แห้ง ทุกหลุมแห้งหมดเลย ปุ้ยน้ำไม่ได้ เดี๋ยวต้องมาให้น้องปุ้ยไล่ระบบน้ำใหม่ แล้วก็งั้นวันนี้เราก็จะกราบลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ใครสนใจนะคะ อยากมาปรึกษาเรื่องสภาพดินและการปรับดินน่ะ ก็โทรมาหาน้ำอ้อยได้เลย เราก็จะมีตัวที่เป็นภายใต้แบรนด์มิสเตอร์ฮิวมัสเราเพราะส่วนใหญ่แล้วเราดูแลแบบสวนโดยตรงเลยนะคะ ก็คือหนึ่งสามารถที่จะเอ่อช่วยวิเคราะห์ได้ว่าดินเป็นกรดเป็นด่าง แล้วจะปรับให้ได้ค่า pH เท่าไหร่ เราก็จะมาผสมในส่วนของโรงงานนะคะ โทรมาที่ ศูนย์ แปด สอง ห้า หก สี่ สี่ เก้า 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 ก็จะเอ่อเจอน้ำอ้อยเลยนะคะ แล้วก็เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ ด้วย ศูนย์ แปด สอง ห้า หก สี่ สี่ เก้า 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 น้ำอ้อยฝากไว้ลิงก์ด้านล่างนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปจะได้มารีวิวนะคะ ถ้าใครเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็กดแชร์ให้นิดนึงก็ได้ค่ะ แล้วก็จะได้ทำให้เกษตรกรเนี่ยเข้าใจว่าดินต้องดีก่อนเราถึงจะลงพืชอะไรแล้วมันปัญหามันจะน้อย เพราะฉะนั้นในแปลงที่น้ำอ้อยทำเนี่ยคือมันเป็นแปลงทดลองของเรา เราจะช่วยเหลือเกษตรกรในลักษณะของการที่หนึ่งต้องรู้ว่าดินของตัวเองเป็นอะไร เสร็จแล้วทำให้ง่ายคือทำดินให้ครั้งเดียวให้จบเลย พอเวลาเราจะไปพ่นเนี่ยรอบสุดท้ายแล้วที่เราพ่นนี่คือเอ่อเหลือบ่ากว่าแรงละหรือไม่งั้นก็คือเป็นประเภทที่เป็นพืชเศรษฐกิจอย่างเงี้ยค่ะที่จะต้องที่จะต้องพ่นอ่ะมันก็ต้องพ่นนะถ้ามันจะต้องพ่นอ่ะถ้าแมลงเจอแมลงเยอะเนี่ยเราก็มีนะคะตัวที่จะลดต้นทุนได้เลยเพราะหนึ่งเนี่ยเราต้องลดต้นทุนในแปลงของเราให้ได้ในในฟาร์มของเราหรือในพื้นที่ของเราให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนนะคะเราจะเก่งเรื่องทุเรียนเราเข้าหมวดมาแปดปีนะคะ ทุเรียนนะแล้วก็เอ่ออะไรอะแนวหน้าของประเทศก็มีทุเรียนที่เราทำอยู่นะตอนนี้ก็ปาล์มค่ะปาล์มเนี่ยของเราเนี่ยได้สิบสตางค์นะเอ่อมากกว่าปาล์มที่เขาไปส่งโดยปกติเพราะของเราจะสุกเต็มที่นะคะแล้วก็แทงได้ถี่มากอ่ะคือถ้าพูดไปก็ไม่มีใครเชื่อนะคะก็ต้องโทรมาเพราะว่าเรามีแปลงอยู่ทุกที่ที่ที่เป็นลูกค้าของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้แล้วก็ยางพาราอีกนะคะตอนนี้คือพืชทุกกลุ่มมันมีการส่งออกแล้วมีคนมารับซื้อแล้วเราส่งออกเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็รีบทำของเราเลยเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปเจอร้อนจัดเนี่ยเราต้องการแค่ฝนแรกนะคะใครที่จะปลูกมันเนี่ยอย่างเงี้ยตอนนี้น้ำอ้อยช่วยเหลือก็มีกลุ่มมันสำปะหลังกลุ่มอ้อยนะคะกลุ่มที่เป็นพืชแนวหน้าของประเทศเลยเพราะตอนนี้ราคามันเริ่มดีแล้วแล้วเราก็ทำให้มันง่ายเลยครั้งเดียวจบเหมือนป้าโกสุมที่ขอนแก่นนะคะก็เป็นลูกค้าเราเขาบอกคุณอ้อยทำได้ไงตอสามตอสี่ตอห้าเนี่ยตัดเนี่ยเท่ากับตอนหนึ่งเลยมีแต่คนบอกโอ๊ยไม่ได้หรอกตอสี่ตอห้าไม่เหลือปรากฏว่าคุณอ้อยมันเท่ากับตอนแรกเลยเพราะป้าโกสุมเนี่ยต้องขอบพระคุณป้าโกสุมเป็นอย่างสูงนะคะเพิ่งจะไปส่งเมื่อวานนี้นะคะป้าโกสุมก็ตัดสินใจเลยสี่พันเอ้ยสี่ตันนะคะก็ใส่ของแกไปเพราะแกบอกว่าแกเป็นคนแก่ละนะเจ็ดสิบกว่าแต่ทำสวนทำไร่ไร่มันสำปะหลังคนเดียวอ่ะคิดดู เอ่อหมายความว่าไม่มีแรงที่จะไปเอ่อไปฉีดพ่นอ่ะก็คือแกก็สมมติจ้างคนมาหรือตัวแกเองด้วยเนี่ยใส่รอบเดียวเลยบอกคุณอ้อยปีที่แล้วพี่ก็ใส่รอบเดียวเนี่ยแหละค่ะ พอถึงเวลาปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าเราได้อ้อยต่อสี่ต่อห้ามาเท่ากับต่อหนึ่งเลยมีแต่คนบอกว่ามันไม่ได้มันไม่ได้แต่ไม่น่าเชื่อเราทำได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในการลดต้นทุนหนึ่งละทำให้มันง่ายทำดินให้มันง่ายป้ากุสุมไม่มีการพ่นนะเพราะเขาไม่มีแรงพ่นไม่มีตังจ้างด้วยที่เหตุผลเก็บกอสี่กอห้าไว้เพราะทุกคนจะมาไถเนี่ยบอกเอ้ยมันไม่ได้หรอกไม่ได้แกบอกว่า จะลองดูว่าคนอ้อยช่วยได้ไหมปรากฏว่าต่อสี่ต่อห้าเท่ากับต่อหนึ่งโอ้โหแกเหลือเงินบานเลยนะคะปีนี้ก็เลยทุกทีแกจะซื้อปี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 ที่แกซื้อครั้งแรกของเรานี่แค่สองตันนะคะตอนนี้ก็เพิ่มเป็นสี่เพราะว่าเราจะรับผิดชอบทุกแปลงนะคะทุกกระสอบที่ออกไปและทุกแปลงอ่ะบอกเลยนะม้อยการันตีว่าต้องได้ผลผลิต ในปีนั้นเลย นะอันนั้นอ้อยนะแล้วก็ยังมีมันสำปะหลังอีกเนี่ยเพราะว่าตอนนี้เราต้องรีบอย่าทำอย่าทำดินให้มันว่างนะคะดินมีมีที่ดินเนี่ยใส่ไปเลยแล้วก็ปลูกอะไรก็ปลูกค่ะถ้าเรามีน้ำระบบน้ำเนี่ยต้องมาก่อนนะคะวันนี้น้ำอ้อยก็จะกราบลาเพียงเท่านี้นะคะย้ำอีกทีนะเบอร์โทรศูนย์ แปด สอง ห้า หก สี่ สี่ เก้า เก้า เก้าและศูนย์ เก้า ห้า หก แปด เจ็ด แปด สี่ สี่ สี่นี่ก็เป็นเบอร์เดิมแต่เบอร์ตองห้านี่ทิ้งไปแล้วนะคะที่เบอร์เก่านะลูกค้าถ้าโทรมาใหม่ก็ให้โทรมาเบอร์นี้แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะกดกระดิ่งด้วยกดให้มันหมดนะคะกดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็กดแชร์ให้ให้กับเกษตรกรท่านอื่นนะคะวันนี้ก็น้ำอ้อยก็ฝากให้ทุกคนดูแลในเรื่องดินของตัวเองเนี่ยให้มันเป็นระบบนิเวศเลยตอนนี้น้ำอ้อยอยู่ตรงเนี้ย เป็นเวลาเกือบสิบเอ็ดโมงแล้วแต่ว่าเย็นมากค่ะท่านผู้ชมมันเย็นมากพื้นเนี่ยมันมันระเหยขึ้นมาเราทำสิ่งแวดล้อมด้วยนะออกซิเจนด้วย เย็นมากเราต้องทำระบบนิเวศในวันนี้เลยนะคะเริ่มที่เราวันนี้น้ำอ้อย ขอแบ่งประสบการณ์ภายใต้แบรนด์มิสเตอร์ฮิวมัสเราเราไว้เพียงเท่านี้นะคะวันนี้ก็กราบลาไว้เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ